ลพบุรี ลพบุรี
โอ้ มาแต่ประเทศไทยลพบุรี พ่อชิงแม่คำ ชื่อพ่อแม่เพิ่น
คือสิบ่ย่างเลยติบัดนี้ก็ได้
มาเพิ่นมาคนเดียว ผู้เพิ่นป่วยนี่ชื่อพ่อเฒ่าบนท่านผู้ชม
เด้อุบลบ่ซื้อแล้วซื้อแท้แล้ว
อุบล
อืม ชื่ออุบล บางทีมีพี่น้องทางพุ่นเนาะ
เออ ถ้ามีพี่น้องทางไหนก็เห็น
รู้จักอยู่บ่ท่านผู้ชม ชื่อพ่ออุบล เพิ่นเป็นคนไทยมาแต่ไทย มาแต่วัยรุ่นพุ่นมาคนเดียว
กี ชื่อพิงกี้
ชื่อกี้ ผู้นี้บ่ แต่ว่าบ่มีแม่ค่ะ
แม่น
อ๋อ ไผเลี้ยง แม่เฒ่าเลี้ยง
แม่น ป้า ย่า
โอ้ ลูกกำพร้าสองคนนี่ ผู้นี้กับผู้นี้
มีพ่อแต่ว่าบ่มีแม่
โอ้ บ่มีแม่ เจ้าเด้ชื่อหยัง ฮะ ชื่อหยัง
ชื่อใหญ่
ชื่อนางใหญ่ อ้าว คือตัดผมสั้น คิดว่าผู้ชาย
เพิ่นมีเหา
ฮะ
เพิ่นมีเหา
โอ้ มีเหาหลาย สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เอาเครื่องมาแบ่งปัน เอฟ ซี จากฝั่งไทยเด้อ อันนี้เครื่องเนาะ เนาะ เพิ่นคลอดลูกใหม่ผู้นี้ เอาไปเลือกเอา มักตัวใดก็เอานี่ ผู้ชายบ่หรือผู้หญิงลูกเจ้า นี่พอดีเลย นี่เครื่องผู้ชาย เอา มีฮอดเครื่องอันนี้ เอา ไผอยากได้มาเลือกเอาเด้อ
แม่ใหญ่ โอ้ย มาเด้อ มื้อแลงสินุ่งโสงไปเชียร์ลำเรื่อง ตัวนี้เสื้อเด้
โอ้ มีหมอลำเรื่องบ่บ้านเฮา
จ้า มีบ้าน
โอ้ เอา มีเกิบ มีกระเป๋าเด้อ เลือกเอาเด้อ เออ เลย
มาเบิ่ง เบิ่ง
เออ ไผมักตัวใดก็เอา นี่ส่ง นี่ นี่ก็ปีกส่ง
มา มา ข้อยสินุ่งไปเชียร์ลำเรื่องมื้อแลงนี่
โอ้ย นี่บ่ จะให้เขาเลือกให้เจ้าบ่ นี่ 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 นี่เท่เด้นี่
หน่อยเป๊ะ
อ่า ขอบใจ เอฟ ซี เลยเด้อ
โอ้ยเนาะ เฮ้ย จะดูมื้อแลงนี่ไปเชียร์ลำเรื่องนี่ บุญบ้านเฮาม่วนเด้อมื้อแลงนี่
อืม บุญบ้านเฮาเอามาให้ก็ถืกมื้ออีหลีท่านผู้ชม
นะ
พุ้นน่ะ เลือกในเฮือนเป็นวุ่นๆ อยู่ เอ้า <laughs> มักอยู่บ่ มีตัวเท่อยู่บ่
มีแต่พอดีผมเบิดเครื่องอยู่
โอ้ย พอดีเพิ่นเบิดเพิ่นว่า ผู้นี้ได้อีหยังนี่ โอ้ ผู้นี้ได้เกิบ เออ อ่าเพิ่นว่ามีพ่อเฒ่าบ่สบายท่านผู้ชม
แม่เด้เบิ่ง
เออเอ้าพ่อเฒ่า เพื่อท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะอ่าป่วยท่านผู้ชม เอ้าคือว่าเห็นอย่างดีๆอยู่มื้อนั้นพ่อเฒ่าฮะคือว่าเห็นเพิ่นอย่างดีๆอยู่เนาะ
โอ้ยเพิ่งอ่านเขาอันนั้นไก่อยู่
โอ้เกลือไก่อยู่บ่
บ่ไปไก่เอฟเอาลูกนี่ไปนั่น
ฮะ
บอกกินเสียงสิเขากำให้มันอยู่
โอ้เมื่อยเนาะ
อืมก็เป็นทางนึงแล้ว
โอ้เอามาผาดข้างหนึ่งบ่โอ้
คนแข็งแรงอยู่ติ
เด้อท่านผู้ชมเพิ่นว่าขอความช่วยเหลือเด้อท่านใดอยากช่วยพ่อเฒ่าเพิ่นขาดหยังแพมเพิร์สบ่
เออขาดแพมเพิร์ส
แพมเพิร์สกับหยังเข่าบ่ขอข้าวน้ำแล้วก็แพมเพิร์สท่านผู้ชมอายุอายุจักปีนะพ่อเฒ่า
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
โดย
โอ้
เจ้าก็บ่ว่าแต่ว่าก็จะกระถือเลขแต่ว่าเจ็ดสิบเก้าปี
บ่อืมลุกอยู่บ่
บ่
หรือว่ามีแต่นอนแนวนี่
อันนั้นได้เลือดยังเลือดตีบในสมองตายข้างหนึง
โอ้ไปห้องหมอบ่
แม่นไปโรงหมอมาเด้
โอ้เว้าบ่ได้เลยเนาะ
บ่บ่ได้แพมเพิร์สก็บ่ได้ใส่
อ่าอยากได้แพนเพิร์สกับหยังบอกท่านผู้ชมผู้ละผู้เพิ่นบางทีเพิ่นอยากช่วยเฮ็ดบุญช่วยช่วยเหลือนำ
เออก็อันนี้แน่แหละเฮาทุกข์เฮายากนี่แหละ
อ่า
แพมเพิร์สแน่ก็ค่าโยมค่ายานี่แหล้ว
โอ้ยาเพิ่นกินยาหยัง
ใส่แต่มาให้เพิ่นเบิ่งในตี้นะยาเพิ่นเด้
ตัวนี้ยาบำรุงเลือดตัวนี้
อืมให้จักอย่าง
เพิ่นให้แต่สามสี่อย่างเนี่ย
โอ้สี่อย่างบัดนี้เขาว่าเบิดเดี๋ยวไปต่อบ่เขาว่าโอ้
ซื้อเองเฮา
โอ้
เฮาเบิดเฮาซื้อเอง
โอ้เบิดเดี๋ยวซื้อเองหมอมีแต่จดยาให้บ่ได้ไปห้องหมออีกมีแต่เอามาเฮือนเพิ่นบอกเอามาเฮือนบ่
แม่เพิ่นบอกให้มาบำบัดเอาอยู่เพื่อ
โอ้
น้ำกะติดเชื้ออะไรอย่างติดเตียง
ยังแพ้ติดเตียง
แค่ติดเตียง
โอ้หลังบาดบ่
แม่น
โอ้หลังบาดแล
น้ำมันเปื่อยเลยแพ้ติดแพ้ติดเตียงแพ้
อืมชื่อพ่อเฒ่า
ตะบน
ชื่อพ่อเฒ่าบนท่านผู้ชม
โอ้ยตะกี้เก่งแต่ว่าไปเจียควนเขา ไว้ลูกที่ลูกที่บ่ไปว่าเสียดำเหลืองมื้อแรก
เออ
ลูกบ่ไหลลงเนาะ
บ่ได้
กปสเองเบิดหมดล่ะ
อืม ขนาดมีบัตรบัวนี่เนาะ บัตรลดราคาได้นี่ บัตรกปสบ่เพิ่นเอิ้น
หลายงามเปลี่ยนเลยอยู่ชุดใหม่
อืม
ไปเด้อ
ผ่านมาเพิ่นก็แข็งแรงดีเนาะ
แม่นโอ้ยเป็นบางวันที่เท่าไหร่เก้าแปดบ่
สหา
จนหอดมื้อนี้
เป็นได้สิบห้าวัน สิบหกวันเนาะ เป็นได้สิบหกวันเนี่ยท่านผู้ชมแนวนี้ แต่ผ่านมาก็แข็งแรงดีบ่ค่อยได้เจ็บได้ป่วยบ่
บ่
อืม
แล้วแล้วก็ยามเช้ามาก็กินกาแฟแล้วก็ออกไปทางหญ้าหน้าบ้าน
เออทางหญ้าเลี้ยงไก่ไปจังซั่นท่านผู้ชม
ตอนเราเจ็บ
บางเรื่องนี่แม่มานอนนำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงแม่บ่จูมันจักมานอนนำ
นอนบาร์เราไปตัวนอนบาร์เอา
อืม
เพิ่นคนไทยบ่ไทยอีสานเราอยู่ไสบ่ได้
อืม
ไทยคนไทย
เอาคนไทยคือได้มาอยู่ลาว
เอาเรา
โอ้ยมาแต่โลด
ลพบุรี
มาแต่ข้าวคนคอย
เป็นทหาร
เป็นคนไทย
ข้าวคนคอย
มาแต่ข้าวปลดปล่อยว่าซะ เป็นคนไทยมาแต่ข้าวปลดปล่อยเป็นทหาร เพิ่นมาตอนอายุจักปี
จักกันจักแต่ผัวแล้วยัง ผัวสิงผัวแล้วซื้อผัวสิง
มาก็พอบ่
บ่เราเป็นทหารแม่นบ่
เป็นทหาร ผัวแล้วซื้อสิงแม่นั่นซื้อข้าว
พออยู่ไทยเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นยังอยู่บ่พอเพิ่น
บ่ฮู้ว่าจะว่าเรามาจะคนพี่น้องยังก็บ่จักนะ
โอ้
มาแต่เป็นบ่าวมาได้มี
โอ้มาแต่เป็นบ่าวพุ่นว่าซั่นมาแต่ตอนเพิ่นเป็นวัยรุ่นพุ่น
ชลบุรีบ่เราอยู่ บ้านเราน่ะ
ลพบุรีลพบุรี
ลพบุรี
โอ้มาแต่ประเทศไทยลพบุรีพ่อชิงแม่ครับ ชื่อพ่อแม่เพิ่น
คือสิบ่ย่างเลยติบัดนี้ก็ได้เรา
มาเพิ่นมาคนเดียวผู้เพิ่นป่วยนี่ชื่อพ่อเฒ่าบนท่านผู้ชม
ได้อุบลบ่ซื้อแล้วซื้อแท้แล้ว
อุบล
อืมชื่ออุบลบางที่มีพี่น้องทางพุ่นเนาะ
เออถ้ามีพี่น้องทางไหนก็เห็นก็เห็นกับพ่อว่าเนาะ
อืม
ไทยเวลาพาไปลง
อืม รู้จักอยู่บ่ท่านผู้ชมชื่อพ่ออุบล เพิ่นเป็นคนไทยมาแต่ไทย มาแต่วัยรุ่นพุ่นมาคนเดียว อืม ได้มาอยู่ อ่าบ้านหลักเจ็ด เมืองนครปากเซแขวงจำปาสักเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้พ่อเฒ่าอุบลอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เมื่อยแฮงเด้ คันสิเว้าแล้วคันว่าเป็นข้างเดียวแนวนี้เพิ่นเอิ้นหยัง
อัมพาต
อัมพาตเลยเนาะ
ฝ่ายหนึ่ง
โอ้ บ่เซาเลยเนาะแบบนี้เนาะ
เศร้าเนาะพามือพาว่า
โอ้ เมืองอีหยังจังหวัดอีหยังเราเคยเล่าให้ฟังอยู่บ่ ว่าจังหวัดอำเภออีหยังอะ
เคยเราเคยบอกว่าทั้งหมด
บอกแต่อย่างเดียว
เราเคย เราบ่เราหรอกพี่ตีเมียลาลาพอลาเมียเรา
อืม
ทิ้งภาพทิ้ง เมียบอกเรา
เด้ขาก็ติงได้ข้างเดียวเนาะ
เอ้ยมึงตามอยู่เนี่ย
เออนี่ๆแล้วฮู้ ก็ยังว่า เฮาเว้านี่ฮู้เนาะ แต่ว่าอันตอบเฮาบ่ได้ซื่อๆนี่นี่ฮู้ได้ยินฮู้เบิด
เพื่อนว่าเอามือเอามือจับบีบมือกูบอก บีบมือ
อืม ช่วงสิเมื่อยเนาะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเนี่ยเขาจังมาเขาเสมอเนี่ยเมื่อย
ต้มข้าวเปียกเอ้า
โอ้กินแต่ต้มข้าวเปียกบ่
เอาไป
เอาหลังจากที่ ยามพ่อเฒ่าแล้วท่านผู้ชมเห็นน้องๆเพิ่น อันคือสิอยากกินขนมเนาะอยากกินอยู่บ่ขนม
อยาก
เออได้ซื้อขนมให้เพิ่นท่านผู้ชม เอาเอาเรียนแถวตี้เป็นระเบียบเนี่ยอะไรไผได้เข้าโรงเรียนแน่
ร้านร้าน
ไผบ่ได้เข้า ไผบ่ได้เข้า
ร้านเขา
ไผบ่ได้เข้าบัดนี้
บ่บ่ได้เขา นั่งนี่เขานั่งนี่เขาแต่บ่ได้เขา เขา
ไผบ่ได้เข้า
นี่
ผู้นี้บ่ได้เข้าบ่
ผู้นี้บ่ได้เฮีย อันนี้ก็บ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อ แต่ก็บ่ได้เขาจะออกเลย
ผู้นี้
บ่ได้เข้าหันอ้ายกับน้องหัน
เป็น ผู้นี้บ่บ่ได้เข้า
นี่นะกับนี่นะนี่นะ
ผู้นี้โอ้ผู้นี้ยังน้อยอยู่บ่ได้เข้าผู้นั้นบ่ได้เข้าบ่
เขาจะ
เขาอยู่เฮียนหันว่าหนึ่งก็ออก
โอ้ผู้นั้นออกแด้เป็นหยังจึงออก
เฮ็ดเบียกไปเฮ็ดเบียก
โอ้ไปเฮ็ดเวียกมีพะ
ไว้
มีภาระล้างถ้วยซอยแม่บ่มีเงินเฮียนต่อท่านผู้ชมแต่อีกตนชื่อหยังจ้ะ
นางอืม
ฮะ
นางอืม
ชื่ออึง โอ้เฮียนเก่งอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเฮียนเพิ่นว่าแต่อีตน เอาเรียนแถว
เขาเจียกับมึงข้างหลังแน่นแถว
เอาชื่อหยังผู้นี่
ฮ
ะ
ชื่อกระเทย
โอ้เพิ่นเป็นจะเป็นกระเทยใช่บ่ ฮะ โอ้ เป็นหัว
จะซื้อสักอย่าง
ผู้นี้เด้กะเทยคือกันบ่
ทอมมี่
ผู้นี้ทอมมี่
โดย
บ่ได้ เจ้าบ่ได้เป็นกะเทยติ
เป็นน่ะ
มันเป็นบ่
ไป
เอาเอาผู้น้อยก่อน
เจ็ดนะฮะ ใจใจ
ขอบใจ เอาแกะให้เพิ่นแหน่ กินเลย เออ ที่เพิ่นอยาก แกะบ่เป็นนะฮะ เอาผู้นี้เด้ชื่อหยัง
ลี่ ชื่อดี
ชื่อดี
ถูแน่ ถูแน่
อ่า อ่ะ ผู้นี้เด้ชื่อหยัง
กี้ กี้ พิงกี้
ชื่อกี้ ผู้นี้บ่ แต่ว่าบ่มีแม่ค่ะ
แม่น
โอ้ ไผเลี้ยง แม่เฒ่าเลี้ยง
แม่น ป้า ย่า
โอ้ ลูกกำพร้าสองคนนี่ ผู้นี้กับผู้นี้
มีพ่อ แต่ว่าบ่มีแม่
โอ้ บ่มีแม่ เจ้าเด้ชื่อหยัง ฮะ ชื่อหยัง
ชื่อใหญ่
ชื่อนางใหญ่ อ้าว คือตัดผมสั้น คิดว่าผู้ชาย
เพิ่นมีเหา
ฮะ
เพิ่นมีเหา
โอ้ มีเหาหลาย มีเหาหลายเด้อ ตัดผมสั้น เอาแกะให้ลาวแหน่ ผู้นี้ลาวแกะบ่ได้ ฮะ ผู้นี้เด้ชื่อหยัง
ชื่อกบ
ชื่อกบ โอ้ ไผตั้งให้
ตั้งเอง
โอ้ ตั้งเอง
โดย
มักอยู่บ่ขนมแบบนี้
มัก
โอ้ ได้กินคู่มื้อบ่ขนม
บ่
ฮะ
ชื่อลัดดา
ชื่อลัดดา ชื่อหลิ้นชื่อแมบ ไผตั้งให้ชื่อแมบ
น้าสาว
โอ้ ชื่อลัดดา ชื่อหลิ้นชื่อแมบ
น้าอึ่งนี่
ชื่อหยังจ๊ะ
ธันวา
ฮะ
ธันวา
ชื่อธันวา โอ้ ชื่อคือลาล่าเด้อผู้นี้เด้อ เอ้า ได้เบิดแล้วเนาะ ยังเจ้าบ่ ชื่อหยังเจ้า ชื่ออึ่ง อ้าว ผู้อึ่งนี่ได้แล้วเจ้าว่า ยังเนาะ โอ้ ผู้กบหั้นได้เนาะ เอาผู้นั่น เอาผู้อยู่เทิงเฮือน เอาแบ่งกันเด้อ เอาเมือก่อนบัดนี้ เอาบ๊ายบายกล้องแหน่ ขอบใจท่านผู้ชมเด้อ โดย ฮะ น้องนาเฮ็ดคลิป แล้วกะได้เงิน แล้วกะมาซื้อให้น้องๆ จังซี่แหละ แบ่งปันช่วยเหลือท่านผู้ชม โอ้ ผู้นี้เพิ่นจักเว้าว่าฝากติดตาม เพิ่นว่า ว่าจั่งใด
ฝากกดติดตามน้องนาพาทัวร์แหน่
เด้อ จักน้องนาพาทัวร์ จะเบิ่งอยู่บ่
เบิ่ง
เบิ่ง เฮ็ด จะมักเบิ่งแบบใด บ่ จะเบิ่งคลิปโตใด
เบิ่งคลิปโตตอนอยู่โฮงเฮียนน่ะ
โอ้
ตอนไป บ่เห็น
โอ้ ไปแบ่งปันอยู่โฮงเฮียนเนาะ
โดย
โอ้ เอา บายบาย เอากลับก่อนเด้อ อ่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้น้องนากาได้เอาเครื่องไปแบ่งปันให้คนอยู่บ้านลุ่มเนาะ ผู้ดีหลังจากที่แบ่งปันเครื่องไปที่เรียบร้อยเพิ่นก็บอกน้องนาว่า เบิ่งให้แด่พ่อเฒ่าผู้นี้ อ่ามาแต่ฝั่งไทยแต่คราวสมัยเพิ่นเป็นวัยรุ่นพู้น แต่คราวอพยพพู้นว่าซั้นท่านผู้ชม มาแต่ฝั่งไทยคนเดียว เพิ่นได้เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของเพิ่นหั้นชื่อพ่อสิงห์แม่คำ แต่ว่าโตเพิ่นเองผู้ป่วยนี่ชื่อว่าพ่อเฒ่าอุบลเนาะ เพิ่นเคยเล่าสู่อ่าลูกหลานฟังว่าเพิ่นเป็นทหาร เป็นทหารแบบว่าเฮ็ดอยู่เรือนครัวหยังน่ะท่านผู้ชม เป็นพ่อครัว ครัวกินครัวอยากให้ทหารน่ะ อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ หลังจากที่เพิ่นมาแต่ไทยมาอยู่ลาวนี่เพิ่นก็บ่ได้กลับบ้านอีกเลยเนาะ ก็ได้มาสร้างครอบครัวอยู่ทางพี้แล้วก็บ่ได้กลับบ้านอีกเลย ตามที่ลูกหลานเพิ่นเล่าเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้ป่วยหนักก็เลย ลูกหลานก็เลยอยากสืบท้าวหาพี่น้องบางทียังเหลืออยู่ว่าซั้น เพราะว่าลูกหลานทางพี้ก็ทุกข์ยากขาดเขินคือกัน เพิ่นอยากขอความช่วยเหลือเป็นแพมเพิร์สแล้วก็ข้าวน้ำท่านผู้ชม อ่ะท่านใดอยากช่วยเหลือแบ่งปันพ่อเฒ่าบนก็ติดต่อมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับคลิปนี้น้องนาเอาเสื้อผ้าทางฝั่งไทยไปแบ่งปันให้เพิ่นเพิ่นก็เลยแนะนำเนาะว่าขอความช่วยเหลือให้พ่อเฒ่าบนแหน่เป็นคนไทยมาอยู่ลาวหลายปีแล้ว อยากรู้ว่าพี่น้องอ่าลูกเต้ามีบ่ทางฝั่งไทย พอได้ช่วยเหลือพอได้ประกาศข่าวผ่านทางช่องน้องนาให้ได้รู้ว่าตอนนี้พ่อเฒ่าป่วยหนักแล้วเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้น้องนาก็จะปิดเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดฝากคอมเมนต์ให้น้องนาได้เด้อบ๊ายบายสบายดี